สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ นักเรียนชั้นป.3 ที่น่ารักทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆ เป็นสัปดาห์แรกนะคะ ของการเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 นะคะ แต่เนื่องด้วยการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 นะคะ ตอนนี้ยังไม่ดีขึ้นเลย ฉะนั้นโรงเรียนเรายังไม่สามารถทำการเปิดการเรียนการสอนในรูปแบบปกติได้นะคะ เราจะยังคงเรียนในรูปแบบ on hand on demand กับคุณครูอยู่เหมือนเดิมนะคะ ฉะนั้นคุณครูก็ฝากให้เด็กๆนะคะ ตั้งใจเรียนนะคะถ้าพร้อมแล้วนะคะ เด็กๆดูตามคุณครู คุณครูจะขออธิบายเรื่องนี้ให้ฟังก่อนแล้ว คุณครูจะพาเด็กๆทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันนะคะวิชาภาษาไทยนะคะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือเรื่องคำควบกล้ำนั่นเองนะคะ เด็กๆรู้จักคำควบกล้ำหรือเปล่าคะคำควบกล้ำคืออะไรหมายถึงอะไรคำควบกล้ำนะคะ หมายถึงคำที่มีพยัญชนะ2ตัวเขียนเรียงติดกันอยู่ต้นพยางค์และจะต้องใช้สระเดียวกันนะคะ และเวลาอ่านออกเสียงกล้ำจะเป็นพยางค์เดียวกันนั่นเองนะคะ เสียงของวรรณยุกต์ของพยางค์นั้นก็จะผันไปตามเสียงพยัญชนะตัวหน้านะคะคำควบกล้ำนะคะคุณครูเราจะแบ่งเป็น2ชนิดก็คือชนิดที่1ก็คือคำควบกล้ำแท้ และชนิดที่2ก็คือคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ แต่สัปดาห์นี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนเรื่องคำควบกล้ำแท้ก่อนนะคะถ้าพร้อมแล้วไปหน้าต่อไปเลยนะคะเด็กๆคำควบกล้ำแท้คืออะไรคำควบกล้ำแท้ก็คือมีพยัญชนะ รอเรือลอลิงวอแหวน ควบกับพยัญชนะตัวหน้านะคะผสมสระตัวเดียวกัน เวลาอ่านออกเสียงพยัญชนะทั้งสองตัวจะต้องอ่านพร้อมกันนั่นเองนะคะจำไว้เลยรอลอวอนะคะต่อไปเรามาดูตัวอย่างคำควบกล้ำแท้นะคะ เช่นคำว่ามะกรูดเด็กๆสังเกตคำนี้ที่คุณครูทำตัวแดงๆไว้นะคะมะกรูดเวลาเราอ่านออกเสียงกรูดใช่ไหมคะมันจะต้องอ่านกอไก่กับรอเรือพร้อมกันใช่ไหมคะเด็กๆเราจะเรียกว่าคำควบกล้ำนั่นเองนะคะมะกรูดมีรอเรือใช่ไหมคะพยัญชนะผสมกับรอเรือ กล้วยกล้วยนะคะ ควายพริก ตะไคร้ ขวานนี่คือตัวอย่างคำควบกล้ำแท้นะคะเรามาดูคำควบกล้ำแท้มีพยัญชนะตัวไหนบ้างที่ผสมกับรอเรือลอลิงแล้วก็วอแหวนนะคะ ก็จะมีพยัญชนะต้นก็คือมีตัวกอไก่ คอควาย ขอไข่ ปอปา พอพาน ผอผึ้ง ตอเต่านั่นเอง จะมีพยัญชนะแค่ 1 2 3 4 5 6 7 มี 7 ตัวนะคะ ที่ผสมกับพยัญชนะรอเรือ ลอลิง วอแหวน จะเป็นคำควบกล้ำแท้เท่านั้นนะคะ ถ้าเด็กๆจำแบบนี้จำไม่ได้ เด็กๆลองใช้สูตรฝึกท่องจำนะคะ ก่อนค่ำไปพบเตี้ยใช้สูตรท่องจำแบบนี้ก็ได้ ก่อนก็คือกอไก่ใช่ไหมคะ ค่ำก็คือขอไข่แล้วก็คอควายแล้วก็ขอไข่เสียงคอกับขอมันคล้ายๆกันนะคะ เด็กๆ ไปก็ปอปา พบก็พอพานกับผอผึ้งเสียงออกเสียงคล้ายๆกัน เตี้ยก็ตอเต่านะคะ เด็กๆจะจำว่าก่อนค่ำไปพบเตี้ยแค่นี้ก็ได้ และผสมกับสระและผสมกับพยัญชนะรอเรือ ลอลิง วอแหวนเช่นกอไก่ก็จะได้ทั้ง3ตัวเลยกรกลกวคอควายก็จะได้3ตัวเหมือนกันคอรอคอลอคอวอขอไข่ก็ได้3ตัวเหมือนกันค่ะขอรอขอลอขอวอปอปาก็ได้3ตัวเหมือนกันเช่นปรอขอโทษค่ะได้2ตัวนะคะเด็กๆปรกับปลปวไม่มีไม่ใช่คำควบกล้ำนะคะต่อไปค่ะพอพานค่ะพอรอและพอลอพอวอไม่มีนะคะเด็กๆต่อไปผอพึ่งค่ะผอพึ่งจะได้แค่ผอลอผอพึ่งลอลิงนะคะและตอเต่าค่ะตอรอแค่นั้นเองนะคะคุณครูขอโทษค่ะคุณครูลืมยกตัวอย่างกรอเช่นคำว่ากราบกลอเช่นกลองก็ได้ใช่ไหมคะเด็กกลองกล้องกล่องกวก็กวางกวาดกว้างตัวอย่างนะคะต่อไปคอรอค่ะครอบครัวครูคราบคอลอค่ะครุกคลีคลุกคลีคลานคอวอค่ะเช่นควายยกตัวอย่างนะคะควายความต่อไปค่ะขอรอเช่นขรุขระขอรอค่ะขลาดเขลาใช่ไหมคะขอวอค่ะขวานขว้างตัวอย่างนะคะต่อไปปรอค่ะปราบปรุงปลอค่ะอะไรดีคะปลอยกตัวอย่างยังไงดีปลอปลิงปลีใช่ไหมคะเด็กๆต่อไปพอรอค่ะพระพระนะคะพอลอค่ะพลุ พลิกไม่ใช่พลิกที่กินนะคะพลิกก็คือพลิก พลิกหงายนะคะเด็กๆพอรอค่ะเช่นผลินะคะ ตรอค่ะเช่นตรวจตราตรำ นะคะตัวอย่างเป็นต้นนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างค่ะคำควบกล้ำแท้เห็นไหมคะลูกตรวจตราอ่านว่าตรวจตาก็คือจะต้องอ่านออกเสียงพยัญชนะต้นควบกันนั่นเองนะคะ เผลออ่านว่าเผลอ อ่านออกเสียงพยัญชนะต้นควบ กันนะคะเผลอต่อไปค่ะ ตลาดเด็กๆดูมีลอลิงด้วยแต่คำว่าตลาดไม่ได้เป็นคำควบกล้ำแท้นะคะเราจะเรียกว่าเป็นอักษรนำเพราะว่าเวลาอ่านมันจะอ่านออกเสียง อะมีสระอะตลาดมันไม่ได้อ่านตราดออกเสียงควบใช่ไหมคะเด็กๆอันนี้คือไม่ใช่คำควบกล้ำนะคะผลิตก็เหมือนกันค่ะเด็กๆผลิตพอลออ่านว่าผลิตมันไม่ได้อ่านควบกันเหมือนเผลอใช่ไหมคะมันก็เลยไม่ได้เป็นคำควบกล้ำแต่เขาเรียกว่าเป็นอักษรนำซึ่งเราเรียนแล้วในเทอม ในภาคเรียนที่1นะคะต่อไปค่ะสระอัว คำว่าพวงเด็กๆเห็นวอแหวนเป็นคำควบกล้ำแน่เลยไม่ใช่นะคะวอแหวนตัวนี้ พวงอ่านว่าพวงเป็นสระอัวซึ่งไม่ได้อ่านออกเสียงควบกันเลยก็เลยไม่เรียกว่าคำควบกล้ำนั่นเองนะคะ เด็กๆเริ่มเข้าใจแล้วใช่ไหมคะถ้าเข้าใจแล้วเรามาทำแบบฝึกหัดกันเลยหน้านี้ง่ายๆนะคะเด็กๆเด็กๆต้องเขียนโรงเรียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะให้นักเรียนเติมคำที่มีอักษรรอเป็นคำควบกล้ำ คุณครูก็มีคำกำหนดคำให้และเด็กๆก็นำมาเติมลงใต้รูปภาพแล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะเช่นคำแรกค่ะตะกร้อตะกร้อเด็กๆเติมตรงไหนดีคะเด็กๆก็เอามาเติมตรงนี้นั่นเองตะกร้อนะคะ แค่นี้เองนอกนั้นให้เด็กๆทำเองนะคะต่อไปด้านหลังค่ะรอเรือให้เด็กๆคิดคำควบกล้ำที่ประสมกับพยัญชนะรอเรือ คำควบกล้ำมีตัวพยัญชนะอะไรบ้างที่ผสม รอเรือได้ก่อน ข้าม ไป พบ เตี้ยใช่ไหมคะแล้วก็ลองเอาตัวพยัญชนะมาผสมกันสิได้ไหม เช่นปอปากับรอเรือ เด็กๆลองอ่านดูถ้าเอาปอปากับรอเรือมาผสมกันมันได้ไหมลูก ปราดไม่ได้ใช่ไหมคะไม่ได้ก็ตัดออกไป พอพานกับรอเรือก็ได้พอพึ่งกับรอเรือไม่ได้ต่อต่อกับรอเรือก็ไม่ได้นะคะเด็กๆก็ลองดูกอไก่กับรอเรือเช่นอะไรดีคะ กราบ กราบก็ได้ เอาลองเอาคอควายบ้าง คอควายกับรอเรือ ครัว ครู อย่างนี้ได้หมดเลยนะคะ ขอไข่กับรอเรือค่ะ ขรุขระ ใช่ไหมคะเด็กๆ ขรุขระแปลว่าไม่เรียบนะคะ เอาอะไรอีก เอาพอพานกับรอเรือ เช่น พระ ต่อไปเอากอไก่กับรอเรือเหมือนเดิมก็ได้นะคะเด็กๆ อะไรดี กรุง อย่างนี้ก็ได้นะคะ เขียนมาให้ครบทุกตัวในก้อนเมฆนะคะ เด็กๆไปลองฝึกทำต่อเองนะคะ หน้านี้ก็เหมือนกันค่ะ ต่อไปเป็นคำควบกล้ำที่มีลอลิง เด็กๆก็เอามาเติมใต้รูปภาพแล้วก็ระบายสีเหมือนเดิมนะคะ หน้านี้ก็เหมือนกันค่ะ หาพยัญชนะมาผสมกับลอลิงให้เป็นคำควบกล้ำนะคะ เช่น มีอะไรบ้างนะ ก่อน ข้าม ไป พบ เตี้ย ใช่ไหมคะ กอไก่กับลอลิงก็ได้ เช่น อะไรดี กลอง ได้ใช่ไหมคะเด็กๆ คอควายกับลอลิงได้ไหมคะ เช่น อะไรดี คลอง ขอไข่กับลอลิงได้ไหมลูก ได้ไหมคะ อะไรดี ขอไข่กับลอลิง นี่เด็กๆลองไปหาเพิ่มเติมนะคะ ปอปลากับลอลิงได้ไหมเอ่ย ปอปลากับลอลิงไม่ได้นะคะ มันไม่อ่อนออกเสียงควบกันเนาะ พอพานกับลอลิง เช่น พลุ พลุ ใช่ไหมคะ พอพึ่งกับลอลิงค่ะ เช่น ผลิ ผลิ ต่อเต่ากับลอลิง ตลาดได้ไหมคะเด็กๆ ไม่ได้นะคะ เด็กๆก็ลองไปหาเพิ่มเติมนะคะ ขอไข่กับลิงเอาเขลาก็แล้วกัน คุณครูเพิ่มเติมให้นะคะ ต่อไปค่ะ คำที่มีวอแหวนเป็นคำควบกล้ำนะคะ เด็กๆก็นำมาเติมเหมือนเดิม ส่วนด้านหลังทำเหมือนเดิมเลย ก่อน ข้าม ไป พบ เตี้ย กอไก่กับวอแหวน เช่นอะไรเอ่ย กวาดก็ได้นะคะ คอควายกับวอแหวน ควาย ขอไข่กับวอแหวน ขวาน ปอปลากับวอแหวนได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ มันไม่ได้อ่านออกเสียงควบนะคะ พอพานกับวอแหวนก็ไม่ได้ พอพึ่งกับวอแหวนก็ไม่ได้ ต่อเต่ากับวอแหวนก็ไม่ได้นะคะ ฉะนั้นคำควบกล้ำที่มีวอแหวนเนี่ยก็คือมีแค่3ตัว ลองหามาเพิ่มเติมให้ครบนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิชาภาษาไทยง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ เด็กๆไปฝึกทำนะคะ ถ้าเด็กๆคิดคำไม่ออก สามารถนำคำตรงนี้ มา เติม ได้นะคะ หรือเด็กๆไปเปิดใน Google YouTube ในตัวอย่างมาเติมได้หมดเลยนะคะ คุณครูไม่ได้ห้ามนะคะ ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมได้ค่ะสำหรับวิชาภาษาไทยนะคะ ก็ หมดเวลาลงแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากทบทวนนะคะ ต่อไปเราจะมาต่อในวิชาคณิตศาสตร์กันเลยนะคะเด็กๆเปิดไปหน้าต่อไปพร้อมคุณครูเลย คณิตศาสตร์นะคะ เราจะมาเรียนเรื่อง รูป เรขาคณิตนั่นเองนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงเนาะ เด็กมองเห็นไหมเอ่ย แบบฝึกหัดแรกนะคะ ให้เด็กๆเขียนรูปเรขาคณิต2มิติ พร้อมเขียนจำนวนด้านและจำนวนมุมนะคะเรามาดูข้อ1 เด็กๆสังเกตข้อ1 มันเป็นรูปอะไรเอ่ย กี่เหลี่ยมคะ ถ้าเราไม่รู้จักเรามานับก่อน กี่ด้าน ด้านมันนับยังไง ด้านมันนับแบบนี้นะลูก 1 ด้าน 2 ด้าน 3 ด้าน รูปนี้ 3 ด้าน กี่มุมเอ่ย มุมจะอยู่ตรงไหน เด็กๆรู้จักคำว่ามุมไหมคะ มุมจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ มุมจะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวครูเปลี่ยนสีใหม่ 1 2 3 มี 3 มุมนะคะ แสดงว่ารูปนี้เป็นรูปเรขาคณิต2มิติชื่อว่ากี่เหลี่ยมเอ่ย 3 เหลี่ยมนั่นเองนะคะ เด็กๆก็เติมลงไป ต่อไปข้อ2ค่ะเรามานับมุมด้านก่อนก็ได้1ด้านก็คือด้านหนึ่งอย่างนี้ลูก2ใช่ไหมคะ3 4 5มี5ด้าน 5ด้านแล้วมีกี่มุมเอ่ยมุมอยู่ตรงนี้1 2 3 4 5มี5มุมนะคะ แสดงว่ารูปนี้ชื่อว่ารูปกี่เหลี่ยมเอ่ย5เหลี่ยมนะคะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อ3มีด้านไหมเอ่ยเด็กๆลองดูซิมันวงกลมหมดเลยมันไม่มีด้านนะคะ มีมุมไหมคะ ไม่มีมุม เราจะเรียกรูปนี้ว่ารูป วงกลมนะคะ ง่ายๆ ข้อ4ค่ะ ไม่มีด้าน ไม่มีมุม เราจะเรียกว่าวงอะไรเอ่ย คล้ายๆกันเลย วงรีนะคะแยกให้ออกเนาะ วงกลมจะเป็นกลมๆเหมือนลูกฟุตบอล ส่วนวงรีเนี่ยจะรีเหมือนไข่เลยใช่ไหมคะ ต่อไปข้อ5ข้อ6ค่ะเด็กๆเราไม่รู้เลยว่าชื่อรูปอะไร เรามานับด้านก่อนเนาะ1 2 3 4 มี4ด้าน ก็ต้องมีกี่มุม 1 1 2 3 4 มี 4 ด้านก็ต้องมี 4 มุมนะคะ เราจะเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยม อย่างนี้ง่ายๆนะคะ รูปสี่เหลี่ยมน่ะมันไม่จำเป็นจะต้องมีแค่รูปนี้ รูปนี้ รูปนี้นะคะ เด็กๆรูปแบบนี้ก็มีนะคะ ต่อไปข้อ 6 ค่ะเรามานับเลยมีกี่ด้าน 1 2 3 4 5 6 7 มี 7 ด้าน ก็ต้องมี 7 มุม จริงไหม ถ้าเด็กๆไม่มั่นใจเด็กๆลองนับดู 1 2 3 4 5 6 7มี 7 ด้านก็ต้องมี 7 มุม เราจะเรียกว่ารูปกี่เหลี่ยมเอ่ย 7 เหลี่ยมนะคะ 7 เหลี่ยม ต่อไปหน้านี้ให้เด็กลองฝึกทำเองเนาะ ทำได้ไหม ง่ายๆเด็กลองนับมุมนับด้านมานะคะ เดี๋ยวคุณครูพานับก่อนก็ได้ อย่างเช่นข้อ 7 กี่ด้าน 1 2 3 4 5 6 7 8 มี 8 ด้าน ก็ต้องมีกี่มุมเอ่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 ก็ต้องมี 8 มุมนะคะ เราจะเรียกว่ารูปกี่เหลี่ยมเอ่ย 8 เหลี่ยมนะคะ ข้อ 8 ค่ะเด็กๆลองคิดซิว่ามันเท่าเหมือนกันกับของคุณครูไหมเดี๋ยวคุณครูพาทำไปเลยเนาะ มีกี่ด้านเอ่ย คิดรอนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มี 10 ด้าน ก็ต้องมี 10 มุม จริงไหม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มี 10 มุม เราจะเรียกว่ารูปกี่เหลี่ยมเอ่ย รูป 10 เหลี่ยมนะคะ ต่อไปข้อ 9 ค่ะ อ๋อ รูปเริ่มสับสนแล้วเนาะมานับด้านก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 มี 12 ด้าน ก็ต้องมีกี่มุม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 มุมนะคะ เราจะเรียกว่ารูป 10 2 เหลี่ยมนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อ 10 ค่ะ 1 2 3 4มี 4 ด้าน มองผ่านๆนึกว่าเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ เด็กๆเราต้องมานับด้านนับมุมก่อนเนาะ 1 2 3 4มี 4 มุม เรารู้ว่ารูปสี่เหลี่ยม ต่อไปค่ะ 11 ค่ะ 2 มิติไม่มีด้านไม่มีมุมเรียกว่าวงกลมนะคะ ไม่มีด้านไม่มีมุมเรียกว่าวงรีนั่นเองค่ะง่ายมากๆเลยนะคะ เด็กลองฝึกทำนะคะ หน้าต่อไปค่ะ ให้ขีดถูกในช่องว่างที่เป็นเส้น ประเป็นแกนสมมาตรของรูปหรือไม่เป็นแกนสมมาตรของรูปนะคะ แกนสมมาตรคืออะไรเอ่ยเด็กๆ แกนสมมาตรนะคะก็คือเส้นเนี่ยเส้นตรงนี้นะคะที่แบ่งวัตถุรูปนั้นๆออกเป็น2ฝั่ง2ซีกเท่าๆกันนะคะ และเวลาพับเนี่ยมันจะสามารถนำรูปทั้งสองพับกันได้ พอดีนะคะเราจะเรียกว่าเส้นแกนสมมาตรนั่นเองนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างค่ะ ข้อที่1เส้นตรงนี้มันผ่าตรงนี้ใช่ไหมคะเรียกแกนสมมาตร เด็กๆว่ามันเป็นแกนสมมาตรไหมเอ่ย เด็กๆลองสิ มันแบ่งฝั่ง2ฝั่งได้พอดีไหม แล้วเวลาเราแบ่งเราพับมาเนี่ยมันจะทับกันสนิทหรือเปล่านะคะ ข้อนี้ก็เป็นนะคะเรามาดูฝึกทำเลย ข้อ1เป็นไหมเอ่ย เด็กๆดูซิ มันเท่ากันไหม มันแบ่งเท่ากัน มันพับ ถ้าเวลามันพับเนี่ยมันจะเท่ากันไหมเอ่ย ไม่เป็นนะคะ ฝั่งนี้มันจะเป็น ผอมๆ ฝั่งนี้มันจะเป็นใหญ่ๆใช่ไหมคะเด็กๆ ต่อไปข้อ2ค่ะ เป็นไหมเอ่ย ไม่เป็นนะคะ พับออกมาไม่เท่ากันเลย ไม่เท่ากันเลย ข้อ3เป็นไหมคะ เป็นนะคะ ข้อ4ไม่เป็น เพราะว่าฝั่งนี้มันจะออกแหลมๆ ฝั่งนี้มันจะไม่ได้ยื่นออกมาเนาะ ข้อ5ค่ะ เป็นนะคะ ต่อไปง่ายๆเองนะคะ ข้อ6ค่ะ ข้อ6ไม่เป็น พับมาไม่เท่ากัน แบ่งไม่เท่ากันเลย ข้อ7เป็น ข้อ8ค่ะ 8เป็น 9 9เป็นไหมเด็กๆลองดูสิคะ ไหนพิจารณาช่วยคุณครูสิ มันน่าจะเป็นยังไงคะ น่าจะเป็นไหมเด็กๆ เดี๋ยวเราข้ามไปก่อนนะคะ ข้อ10ค่ะ ข้อ10เป็น 11 11เป็นไหมเอ่ย 11ไม่เป็น เพราะว่าฝั่งนี้ เวลาพับมามันจะมาอยู่ฝั่งนี้มันจะไม่พอดีกัน ข้อ9เป็นไหมคะเด็กๆ ลองพิจารณาช่วยคุณครูหน่อย คุณครูว่าเป็นนะคะ คุณครูคิดว่าน่าจะเป็นเนาะ เวลาพับมามันเท่ากันนะคะ ต่อไปค่ะ แบบฝึกหัดสุดท้าย ให้ขีดถูกในช่องว่าง ถ้ารูปที่มีแกนสมมาตร และลากเส้นประแสดงแกนสมมาตร แล้วเขียนจำนวนนะคะ แสดง และเขียนจำนวนแกนสมมาตรนะ มาดูรูปที่1 เด็กๆว่ามีแกนสมมาตรไหมเอ่ยรูปที่1 มีนะคะ และมันมีกี่แกน เรามาแบ่งสิ เราจะแบ่งได้ 1เด็กๆลองเอาไม้บรรทัดมาวัดให้มันเท่ากันนะคะ คุณครูอาจจะไม่เท่ากัน 1แบ่งฝั่งนี้ก็ได้ แบ่งฝั่งไหนได้อีกที่มันเท่ากัน 2 ฝั่งนี้ได้ไหม ฝั่งนี้ได้ไหมเอ่ย ฝั่งนี้ไม่ได้นะคะ เวลาพับมันไม่เท่ากัน มีแกนสมมาตร 2 แกนเด็กๆก็ทำแบบนี้นะคะ ต้องลากเส้นประเนาะ เด็กๆต้องลากเส้นประนะต่อไปข้อ 2 ค่ะ มีไหมเอ่ย มีกี่แกนคะ แบ่งได้เท่าไหร่ เดี๋ยวคุณครูขอโทษนะคะ เดี๋ยวข้อ 1 ทำเส้นประเนาะ 1 2 นะคะ มี 1 แกน ข้อ 3 ค่ะ ข้อ 3 ไม่มีนะคะ เราแบ่งตรงไหนไม่ได้เลยให้มันเท่ากัน ข้อ 4 ค่ะ ข้อ 4 ได้ไหมเอ่ย มีได้ 1 แกนนะคะ ใช่ไหม แบ่งได้กี่แกนอีก ถ้าแบ่งฝั่งตรงก็ไม่ได้ ฝั่งกลางก็ไม่ได้นะคะ ได้ 1 แกนนะคะ ต่อไป ข้อ 5 ค่ะ มีไหมเอ่ย ข้อ 5 ไม่มี ข้อ 6 มี 1 ได้กี่ด้าน ได้ 1 แกนนะคะ ถ้าเราแบ่งตรงกลางเนี่ยมันไม่เท่ากันเนาะ ข้อ 7 ค่ะ 7 ไม่มี ข้อ 8 มีเท่าไหร่ มี 1 แกนนั่นเองนะคะหมดหรือยังเอ่ยหมดแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ง่ายไหมเอ่ย วิชาคณิตศาสตร์นะคะ เรื่องรูปทรงเรขาคณิต แล้วก็แกนสมมาตรนะคะ ยังไงก็ฝากเด็กๆไปฝึกทบทวนนะคะ ทั้งคณิตภาษาไทยแล้วก็รายวิชาอื่นๆนะคะยังไงก็เราก็นัดรับส่งใบงานกันทุกวันจันทร์เหมือนเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนมีข้อสงสัยตรงไหนสามารถทักไลน์ส่วนตัวถามคุณครูได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ